สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เนื่องจากช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนผดุงกิจวิทยาจึงได้จัดทำการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ค่ะ Hello, my name's Teacher Rat. Nice to meet you. Hello everyone. Welcome to the first lesson of the countries unit. Where are you from? สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนที่ 1 ของหน่วยการเรียนรู้เรื่อง The Countries นะคะ ว่าแต่นักเรียนรู้จักชื่อประเทศต่างๆ มากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่แน่ใจเรามาหาคำตอบจากบทเรียนวันนี้ด้วยกันนะคะ Now let's start the lesson with the vocabulary section. เรามาเริ่มต้นบทเรียนกันด้วยช่วง vocabulary นะคะ โดยวันนี้เราจะได้มาดูคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศต่างๆกันค่ะ
Smile 3, Unit 1, School Again.
Next, I would like to teach you about the countries. ต่อไปนักเรียนมาออกเสียงคำศัพท์ชื่อของประเทศต่างๆกันนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ Let's practice.
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point and repeat.
The United Kingdom, Spain, China, Thailand, India, Japan.
เมื่อกี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ชื่อประเทศต่างๆไปแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะถามว่าคุณมาจากประเทศอะไร เราสามารถถามและตอบได้ดังโครงสร้างประโยคต่อไปนี้ค่ะ Where are you from? และเวลาเราตอบเราก็สามารถตอบได้ว่า I'm from และตามด้วยชื่อของแต่ละประเทศนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะ Let's practice. For example, where are you from? I'm from Thailand.
Where are you from? I'm from China.
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 3. Listen, read, and complete.
Hi, I'm Molly. I'm from the United Kingdom.
Hello, my name's Paco. I'm from Spain.
Hello, I'm Kim. I'm from China. Hi, I'm Pami. I'm from India.
Hello, my name is Taro. I'm from Japan.
Hello, my name's Lek. I'm from Thailand.
Hello everyone. Now that you learn about the countries, now it's time you learn about daily routine and telling the time. Do you know what time is it now? สวัสดีค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องประเทศต่างๆ และการถามว่าคุณมาจากประเทศอะไรไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของกิจวัตรประจำวันและการบอกเกี่ยวกับเวลากันค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าตอนนี้เวลาอะไร หรือตอนนี้กี่โมงแล้ว ลองคิดคำตอบเอาไว้แล้วไปติดตามกันในบทเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะเข้าใจถูกต้องหรือไม่ Let's take a look at the vocabulary for today's lesson. ต่อไปเป็นช่วงคำศัพท์ประจำบทเรียนค่ะ ลองมาดูนะคะว่าจะมีคำศัพท์อะไรที่เกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวัน และการบอกเวลากันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 6. Listen, point, and say.
It's 2 o'clock. It's 5 o'clock. It's 9 o'clock. It's 12 o'clock. It's 3 o'clock. It's 4 o'clock. It's 10 o'clock. It's 11 o'clock.
ถ้าเราอยากจะถามว่า ตอนนี้เวลาอะไร เราจะใช้คำถามว่า What time is it? และเวลาเราตอบถ้าเป็นชั่วโมงตรง โดยเข็มยาวชี้เลข 12 และเข็มสั้นชี้เลขอะไร ก็บอกเลขนั้นเช่น It's 5 o'clock. การถามเวลา เราสามารถถามได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เช่น What's the time? It's 6 o'clock. Okay, now it's time to learn about daily activities. Let's start the lesson with the vocabulary section. เรามาเริ่มต้นบทเรียนกันด้วยช่วง vocabulary นะคะ โดยวันนี้เราจะมาดูคำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมประจำวันกันค่ะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Get up. Have breakfast. Go to school. Go home. Have dinner. Go to bed.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 2. Listen, point and say.
Number 1.
I get up at 6 o'clock.
Number 2.
I have breakfast at 7 o'clock.
Number 3.
I go to school at 8 o'clock.
Number 4.
I go home at 4 o'clock.
Number 5.
I have dinner at 6 o'clock.
Number 6.
I go to bed at 9 o'clock.
ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา เราจะพูดว่าอย่างไรคะ For example, I get up at 6 o'clock. และถ้าเราอยากจะพูดว่าฉันตื่นนอนเวลา 8 นาฬิกา เราจะพูดว่า I get up at 8 o'clock. นักเรียนลองฝึกแต่งประโยคจากรูปภาพต่อไปนี้นะคะ ว่านักเรียนมีความเข้าใจจากบทเรียนที่เรียนมามากน้อยแค่ไหน ลองดูเลยค่ะ I'm sure you can answer that questions in English now. Unfortunately, our time together is over. Don't forget to review the vocabulary and practice what you learn in the lesson every day. เวลาของเราหมดลงอีกแล้วนะคะ หลังจากนี้นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ และบทเรียนทุกๆวันนะคะ และพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ Goodbye, see you next time.